สวัสดีครับเพื่อนๆเกษตร วันนี้เกษตรหลังเกษียณจะพามาเก็บถั่วแขก ถั่วแขกจากคลิปที่แล้วที่ผมเคยมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ตอนนั้นกำลังออกดอกนะลูกเล็กๆอยู่ ถึงวันนี้ก็เข้า10 กว่าวันก็ได้อายุของการเก็บเกี่ยว ขนาดของลูกพอดี ลักษณะร่องขึ้นตะข่ายไม้หลัก เหมือนกันครับเหมือนกันกับถั่วฝักยาว แต่ว่าฝักจะสั้นนะ ฝักจะสั้นกว่า ที่อื่นเรียกอะไรไม่รู้ผมแถวบ้านผมเรียกถั่วแขกเนาะ ถั่วแขกวันนี้ก็คนงานกำลังเก็บกัน ไอ้ตัวนี้เนื่องจากว่าฝักเขาสั้นนะ ลักษณะฝักเขาสั้นอย่างเงี้ย เห็นแม่ค้าบอกว่าเข้าโรงงาน มีโรงงานเข้าโรงงานเอาไปทำอะไรถั่วกระป๋องหรืออะไร กินสดก็ได้ รสชาติก็ไม่ต่างกับ ถั่วฝักยาวนะดู กรอบๆนะ เหมือนถั่วฝักยาวครับกิน ตอนนี้ก็กำลังเก็บอยู่จะเก็บยากนิดหนึ่งเพราะว่า ลักษณะของลูกเขาสั้นแล้วก็เขาดก แล้วความดกเขาออกลูกเยอะมาก อันนี้ก็เลยจะเปลืองเรื่องของแรงงาน มันก็จะเปลืองเรื่องของแรงงาน ดูความดกมันดกมากครับ คือคนงาน30คนเนี่ย ในการเก็บแต่ละครั้งเนี่ยจะเอาสัก30คนนี่สามารถทำได้แค่2 ตัน 2 ตันนี่เต็มที่นะ ใช้มากกว่านั้นก็จะเอามากกว่านั้นก็ต้องใช้มากกว่านั้นนะครับ เพราะทางนี้เกษตรหลังเกษียณนี่ได้ลองแล้ว ลองใช้คนงาน30คนทำเต็มที่แล้ว ได้2 ตันนั่นแหละครับ เอา มันเปลืองคนงานมันเก็บเหมือนมันจะเก็บช้ามันก็ไม่ช้านะ แต่ด้วยปริมาณที่ลูกเขาสั้นและลูกเขาเยอะ ดก คนเก็บก็เก็บคนแบกก็แบกคนแพ็คก็แพ็ค30คนนี่ทำได้2 ตันไม่น่าเกินนิดหน่อย ก็เลยเปลืองคนงาน ยาวมากโอ้โห ถ้าเพื่อนๆเกษตรคนไหนอยากจะลองทำนี่ต้องคิดถึงเรื่อง คนงานไว้ก่อนแรงงานก่อนครับ แรงงานสำคัญมาก เพราะถ้าไม่มีแรงงานเนี่ย เราเก็บไม่ทันเนี่ยมันจะใหญ่ แล้วมันจะฝ่อ พอใหญ่ปั๊บเนี่ย มันไปตลาดไม่ได้ ตลาดไม่ต้องการเพราะนั้นต้องเอาที่มันพอดีพอดี ลูกที่มันแบบพอดี ถ้าลูกใหญ่เกินไปก็จะเกิดอาการนะดูลักษณะนี้อันนี้คือถือว่าใหญ่แล้ว ก็จะฝ่อ ไปตลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะไม่แนะนำเกษตร เพื่อนๆเกษตรว่าจะทำนี่ก็ไม่ควรทำเยอะ ถ้าทำเยอะเกินไปเนี่ยเอาไม่ไหวเอาไม่ทันขึ้นมาแล้วก็จะเสียมันจะเป็นผลเสียนะ ผลผลิตมันจะเสียเนื่องจากเราไม่มีแรงงานจะเก็บไปทัน นี่นะ ใช้แรงงาน เยอะขนาดนี้ยังเคลียร์ออกไม่ทันยังเก็บกัน 2-3 วันติดๆ นะ นี่ก็คนงานกำลังเก็บอยู่ บนพื้นที่5 ไร่นี่ก็เอาแทบไม่ทันนะเห็นอยู่ไกลๆนู้นก็คนงานก็กำลังเก็บอยู่นะ ก็เข้ากันคนละล่อง ไล่ไป ก็เก็บกัน ตั้งแต่เช้า ก็เก็บเป็น กิโล บ้างเก็บเป็นรายวันบ้างแล้วแต่ ทาง พ่อเลี้ยงจะจ้างแบบไหน นะ แล้วเขาโตเร็วมาก อันนี้โตเร็วมาก แทบจะเก็บกันวันเว้นวันเลยก็ว่าได้ แต่ว่าพูดถึงเรื่องราคาดีครับราคาอันนี้ ไม่ค่อยลง ก็อยู่10 กว่าบาท20 บาทนะ ถุงหนึ่ง5 โลก็อยู่ที่ สัก70สัก100 150บางครั้งไต่ขึ้นไปถึง200ก็มี แต่ว่าการที่เราจะทำ ก่อนที่เราจะทำไอ้ ถั่วตัวนี้ได้นะเราต้องมอง ถึงแรงงาน มองถึงแรงงานถ้าไม่มีแรงงานทำไม่ได้ เสียเปล่าๆเก็บไม่ทัน ครับ คือ ถ้าเก็บให้มันได้ ไม่ว่าจะ ทำพืชผลอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าว่าเก็บแต่ละครั้งให้มันอยู่ในหลักตัน2 ตันคือหลักตันขึ้นนะ ทำให้เห็นเป็นหลักตัน มันจะเห็นเงินครับ ถ้าทำหลัก100 โล200-300 600 โล500 โล มัน ไม่ค่อยเห็นเงิน ถ้าเราทำ คือทุกอย่างถ้าออกหลักตัน2 ตันเห็นเงินครับ นี่ เกษตร หลังเกษียณพามาดูมาชมกัน มาดูวิธีการเก็บยากง่าย ครับ เก็บมันก็ไม่ยากแต่มันเยอะไง มันเยอะมันเยอะไปหมด <laughs> เก็บแบบ มันก็เลยมองเป็นช้าเปลืองแรงงาน5 ไร่ก็ต้องฟัดกันถึง2 วัน 3 วันกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วเสร็จไปข้างหน้าข้างหลังใหญ่อีกแล้ว ทิ้งไม่ได้เลยเหมือนกัน ไอชุดแพ็คก็แพ็ค ไอชุดที่เก็บก็เก็บ ก็ บอกเพื่อนๆว่า ถามว่าราคาน่าทำครับ แต่ว่าโซนที่ติดกับชายแดนมีแรงงาน import พวกนี้มันก็สามารถ ทำได้ แต่ถ้าเป็นโซนทางอีสาน แรงงานไม่ค่อยมีโซนภาคกลางแรงงานไม่ค่อยมีไม่แนะนำให้ทำครับ เพราะมันใช้แรงงานเยอะ ถ้าจะเก็บกันเองในครอบครัวหรือหาแรงงานได้ในหมู่บ้าน 4-5 คน 10 คนอะไรอย่างนี้มัน ก็จะได้เป็นเล็กๆทำการใหญ่ไม่ได้ทำใหญ่ๆไม่ได้ ไร่2 ไร่อย่างเงี้ยพอได้ แต่ถ้าจะทำแบบ5 ไร่ 10 ไร่อย่างเงี้ยแรงงานสำคัญมากเลย ครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปเนาะวันนี้ เกษตรหลังเกษียณก็ ให้ท่านชม สักแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะให้พาเดี๋ยวจะพาไปดูพริกกะเหรี่ยงที่ เกษตรได้ทำไว้ ก็ฝาก เพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อว่า ผมได้อัปโหลดคลิปใหม่ๆลงไปให้ดู คือไอ้คนที่เก่งแล้วพ่อเลี้ยงใหญ่ก็ไม่ว่าอะไรกันเนาะก็ ดูเพื่อความบันเทิงไป เกษตรหลังเกษียณก็ พยายามให้ดูกับ คือจะถ่ายลงคลิปให้ดูกับพวกที่เกษตรมือใหม่ เกษตรคนที่อยากเริ่มทำเกษตรนะคนที่ยังไม่เก่งไอ้ที่เก่งแล้วมีความรู้เยอะแล้วก็ไม่เป็นไร คอมเมนต์ได้แต่ขอสุภาพนิดหนึ่งเนาะนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ขอจบการรีวิว การเก็บผลผลิตถั่วแขกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ